ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของเซียนเฝ้าไร่ได้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงนะพี่น้อง ครับ แต่ว่างวดนี้มาแล้วพี่น้อง ครับขอฝากไว้เดี๋ยวเด้อพี่น้องว่าซั่น ครับเลขเพิ่นก็ มั่นใจว่าซั่นพี่น้อง ครับเมื่อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 ธันวาคม 2568 ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง 763 895 ครับเลขล่างก็ออก 52เนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปของพ่อแต้มที่ลงไปเป็นลงวันที่ 30 ธันวาพี่น้อง ครับก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาว่าวันที่2เด้อพ่อแต้มว่าซั่น2 มกราคม นะครับ ครับเพิ่นเปลี่ยนใหม่บ่พี่น้องปกติแล้วมันจะออก วันที่ 30 ธันวาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องว่าวันที่2กับที่2พี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยเซียนเฝ้าไร่พี่น้อง ครับวันที่2มันก็เป็นวันที่2 มกราเนาะพี่น้องเนาะ69พ.ศ.ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับรัฐบาลไทยเซียนเฝ้าไร่พี่น้อง ครับบนล่างนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่ง 0 กับ 7นะครับ 0 กับ 7 เน้นที่ 0 พี่น้อง ครับอันนี้เลขติดเพิ่นนะพี่น้อง 3 4 6นะครับ ครับเลขติดเลขวินเพิ่นพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ 03 ครับ เพิ่นกลับมาให้พร้อมพี่น้อง 47 74 36 63นะครับ ครับตัวเน้นในพี่น้องเนื้อเน้นให้03แล้วก็30พี่น้อง ครับ ครับเลข3ตัวพี่น้อง 603 503นะครับ โอ้สองหางหนึ่งพี่น้องเลขสามตัว ตาพันเนียน603เลขสองหางพี่น้อง เอา4774 3663นำเด้อพี่น้องเด้อเลขบ่หลายหางเลขสามคู่ ครับเลขสามคู่ไปกลับเป็นหกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับเลขสามตัวก็0603 503นะครับ ครับวันที่2เนาะพี่น้องเนาะ2 มกราคม 2569รัฐบาลไทยเซียนเฝ้าไร่ บนล่างวิ่ง0กับ7เน้นที่0ครับเลขติด3 4 6เนาะพี่น้องเนาะ ครับ03 30 47 74 36 63ครับเน้น03 30พี่น้อง ครับเลข3ตัวก็ตามนี้พี่น้องเลขบ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนเฝ้าไร่เนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆใส่ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม